วันนี้นะคะเราจะมาทำการเปลี่ยนคาเฟ่สไตล์ยุโรปกลาง ให้กลายเป็นคาเฟ่สไตล์แบบตะมุตะมีนะคะ มีต้นไม้เต็มมีความร่มรื่นเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยทำการทุบล็อตทิ้งออกก่อนนะคะ แล้วก็เอา terrain paint ออกนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมาเปลี่ยน lot type เนี่ยให้กลายเป็นคาเฟ่นะคะ ซึ่งหลังจากเปลี่ยนแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าในคาเฟ่เนี่ยต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ โดยคาเฟ่เนี่ยก็คือเป็นฟีเจอร์ที่มากับภาค Get Together นะคะ เดี๋ยวเราจะมาป้ายยาภาคนี้กันนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ย reference ที่เราเอามาสร้างคาเฟ่เนี่ยมาจาก Pinterest นะคะ โดยที่เวลาเราเห็นภาพนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าที่เนี่ยต้องขายกาแฟ <laughs> ก็คือมีความแบบคาเฟ่มาก ถ้าเราเห็นคาเฟ่นี้เนี่ยเราจะเข้าทันทีนะคะ ก็เลยนำมาเป็น reference ในการสร้างวันนี้ ซึ่ง lot type ที่เราสร้างตอนนี้ก็คือสร้างในเมืองที่เรียกว่า windenburg นะคะ มากับภาค Get Together ซึ่งเราจะมาป้ายยากันดีกว่า เพราะว่าภาคนี้เนี่ยเป็นภาคแรกๆที่เราซื้อในช่วงเราเล่น The Sims ใหม่ๆนะคะ โดยที่ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเราจะซื้อภาคเนี้ยเพราะว่าล็อตมันเยอะนะคะ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านหรือว่าสร้าง community นะคะ โดยที่เราไม่รู้มาก่อนเลยนะคะ ว่าในภาคนี้มันมีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าพอมาเล่นจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของเมืองนะคะ เยอะมากมันมีแบบหลายโซนนะ มันจะมีโซนแบบสไตล์ยุโรปกลางเหมือนในดิสนีย์ในเรื่องของเจ้าหญิงเบลอะค่ะ ที่ก่อนเขาจะไปอยู่ปราสาทตอนเขาอยู่บ้านเนี่ย มันจะเป็นสไตล์บ้านประมาณนั้นเลยนะคะ โดยที่ ตัวในเมืองเขาทำถึงมากของจริงคือแบบบรรยากาศดีสวยมาก มีที่สำหรับมาวาดภาพ มีที่แบบตกปลาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันจะมีอีกโซนหนึ่งอยู่บนเกาะอะเนาะ ก็คือเป็นเกาะที่มีแต่บ้านสไตล์ modern เป็นเหมือนแบบที่อยู่สำหรับคนรวยอะไรอย่างงี้ ก็คือมีบ้านสไตล์ modern อยู่อีกโซนนึง แล้วก็จะมีโซนที่แบบเป็นซากปรักหักพังสำหรับไป hang out อะไรเงี้ย บางทีเขาก็จะมีจัดปาร์ตี้อยู่ตรงนั้นนะคะ กลายเป็นภาคที่แบบเหมาะสำหรับมา มีเพื่อนๆ แล้วก็มาเที่ยวกับเพื่อนๆเป็นอย่างมากนะคะ โดยที่สิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ก็คือจะมีระบบคาเฟ่นะทุกคน ก็คือเราสามารถแบบไปทำการบ้านอยู่คาเฟ่หรือว่าเอาคอมพิวเตอร์ไปนั่งทำอยู่คาเฟ่ได้นะคะ เป็นล็อตไทยที่เราแบบรู้สึกว่าสนุกดี ไม่เคยรู้มาก่อนเลย <laughs> ตั้งแต่ซื้อมานะคะ แล้วก็มันก็จะมีบาร์ที่แบบจริงจัง มีแบบดีเจมาเปิด มีปาร์ตี้กันตอนกลางคืน แล้วก็มี dance floor ที่เราสามารถเรียกเพื่อนๆมาเต้นแข่งกัน หรือว่ามาเต้นเป็นกลุ่มได้นะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยเพื่อนๆเราก็จะชวนเราไป hang out อย่างเงี้ยตอนเย็น ก็คือมันทำให้รู้สึกมันสมจริงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในโหมด Build and Buy ภาคเนี้ยที่เราชอบก็คือเป็นอะไรนะตัว รั้วกระจกอย่างเงี้ยค่ะเหมาะสำหรับการสร้างบ้าน modern เป็นอย่างมาก อันนี้เป็นอะไรที่เราใช้บ่อยจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวของต้นไม้ที่มันมีรูปแบบเหมือนหัวผักกาดนะทุกคนอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> ก็คืออันนั้นใช้บ่อย ส่วนของตกแต่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยจริงๆเราอาจจะใช้บ่อยแต่เราจำไม่ค่อยได้นะคะ ในโหมด CAS เนี่ยก็จะเป็น feel แบบไปเที่ยวเลยทุกคนเป็นชุดแบบปาร์ตี้จัดมาก <laughs> แล้วก็ทรงผมเนี่ยค่อนข้างปาร์ตี้เหมือนกันนะคะ โดยที่มันมีผมทรง wet look อันนึงอะที่เราชอบใช้มากนะคะ แล้วก็ใช้บ่อยเป็นของผู้หญิงนะ ส่วนในเรื่องของ gameplay เนี่ยเขาก็จะมีระบบคลับหรือว่าชมรมนะคะ ก็คือเราสามารถรวมกลุ่มกับเพื่อนๆเนี่ยมาทำกิจกรรมร่วมกันเป็น activity เป็น skill อะไรต่างๆเนี่ยร่วมกันได้ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่เคยใช้เลยนะคะ ไม่ว่าใครจะชวนเราไปชมรมอะไร เราไม่เคยกดเข้าไปเลย แต่หลังจากดูคลิปของคุณคัพเค้กซิมอะเนาะที่เขาทำแบบเปิดบริษัทวาดภาพอะค่ะทุกคนก็คือทำให้เราเนี่ยได้กลับมาใช้ตัวระบบคลับมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราชอบเล่นเป็น Rags to Riches ไง เริ่มต้นจากศูนย์เราต้องหาเงินให้ได้มากที่สุด เราก็เลยแบบว่าขอบคุณคุณคัพเค้กซิมมากนะคะ เราก็เลยใช้ทำการเป็นระบบคลับเนาะแล้วก็ให้คนมาวาดภาพให้เอาภาพไปขายอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าจะทำการ build skill อื่นๆ เช่นอาจจะมาเล่นหมากรุกกันหรือว่ามาทำอาหารกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ skill ต่างๆ พวกเนี้ยมันขึ้นได้เร็วมากขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาเราเปิดการรวมตัวของคลับบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้ค่า club point เนี่ยมันเยอะขึ้นแล้วก็สามารถไปซื้อพวก perk ในการ build skill ต่างๆได้ กลายเป็นว่าเราใช้ระบบคลับเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะคะ จ้างคนมาทำงานอะไรอย่างงี้เนาะ gameplay ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะหรือว่าใครมีอะไรแนะนำหรือจะป้ายยาเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็พิมพ์มาบอกได้นะคะ โอเค <laughs> ป้ายยาประมาณนี้นะคะ กลายเป็นว่าภาคเนี้ยเราก็เล่นบ่อย แล้วก็อีกอันนึงจะบอกก็คือแสงในภาคเนี้ยสวยนะทุกคน ถ้าใครไปดู Gallery ID ของเราเนี่ย ก็จะเห็นว่าฉากของบ้านแต่ละหลังเนี่ย จะเป็นฉากเดิมๆนะคะ เพราะว่าเราอะชอบมาสร้างบ้านในเมือง windenburg มาก เวลาถ่ายรูปออกมา เวลาแบบลงในแกลเลอรี่เนี่ย มันจะทำให้แสงค่อนข้างสวยมาก ทำให้บ้านเราดูสวยขึ้นอะว่าง่ายๆ นะคะ ใครที่แบบว่าอยากได้การเล่นแบบไปเที่ยว hang out กับเพื่อนๆนะคะ ภาคนี้ก็เป็นภาคที่แนะนำอีกภาคหนึ่งนะคะ ทีนี้กลับมาในส่วนของการสร้างคาเฟ่นี้กันบ้างนะคะทุกคน <laughs> หลังจากนอกเรื่องไปนานมากนะคะ ตอนนี้ก็คือเรากำลังทำการขุดบ่อนะคะ ซึ่งเราเนี่ยขุดไม่ค่อยเป็นเหมือนกันทุกคน แต่รู้สึกว่ามันโล่งเกินไป มันต้องมีบ่อน้ำนิดนึงให้ดูแบบดูเป็นธรรมะไง ธรรมชาตินะคะ ซึ่งตรงที่ขุดบ่อจริงๆก็คือเป็นแค่ทางเดินไปห้องน้ำนั่นเองนะทุกคน แต่ว่าเราอยากทำให้มันมีความธรรมชาติไม่ให้โล่งเกินไปนะคะ แล้วก็ทำให้มัน smooth เนียนๆมากขึ้น ตรงไหนที่มันแบบดูไม่เนียนอย่างเงี้ยเราก็ทำการเอาต้นไม้ไปโปะนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะทำการเรียงหินให้รอบเลยนะคะ ตรงไหนที่ไม่เนียนก็ต้องเนียนแล้วนะคะ จุดๆนี้เพราะว่าใช้เวลาในการเรียงหินค่อนข้างนานมากนะคะ ก็วางๆไปเลยนะทุกคน ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ตรงไหนที่มันโล่งๆเนี่ยเราก็เอาต้นไม้ไปแซมไปแทรกอะไรตรงนั้นนะคะ ก็จะดูเต็มมากขึ้น ส่วนตรงทางเดินเนี่ย ตอนแรกเราก็แผนว่าจะทำเป็นแบบที่ปลูกต้นไม้เป็น feel แบบว่าเจ้าของร้านเนี่ยมาปลูกต้นไม้ไว้เพื่อที่จะเอาไปตกแต่งร้านอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนของตกแต่งต่างๆเนี่ยเราก็จะเข้ามาในโหมดของตัวต้นไม้เลยนะคะ แล้วก็วางเลยค่ะ อยากได้ต้นไหนวางกองกันไว้ก่อนนะคะ จะได้หยิบใส่ทีเดียวเลยนะคะ ไม่ว่าถ้าหยิบทีละอันเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราอยากให้ต้นไม้เนี่ยมาอยู่ตรงบันไดไง ปลูกต้นไม้ตรงบันไดก็เอาไปต้นไม้ไปวางแล้วก็กดก้าวทำให้ขึ้นมาตรงบันไดนะคะ ส่วนโซนข้างหน้าเนี่ยเราก็ ทุบต้นไม้ทิ้งออกก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันบังทัศนียภาพที่เราอุตส่าห์ขุดบ่อน้ำมานะคะ ก็เลยทุบออกแล้วก็เดี๋ยวเราจะจัดมาอีกทีนึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำการใส่อะไรใส่ที่นั่งข้างนอกไงเผื่อแบบอยากมารับลมรับวิวรับแดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถมานั่งข้างนอกได้ ซึ่งโทนสีก็จะเป็นสีแดงนะคะ ให้เข้ากับหลังคา แล้วก็เป็นสีไม้เข้มๆนะคะ ตรงโต๊ะส่วนตรงเนี้ยนี่ไง รอบที่แล้วลืมใส่ถังขยะนะคะ รอบนี้ก็เลยเอาไปสัก2อันนะคะ <laughs> ใช้ให้มันพอเลยนะคะ ส่วนตรงเนี้ยข้างนอกเรารู้สึกว่ามันค่อนข้าง activity น้อย ก็เลยใส่เตา grill ไปให้เลย เผื่อใครมาเนี่ยหิวไง ไม่อยากกินแค่กาแฟก็ปิ้งบาร์บีคิวไปเลยนะคะ ส่วนตรงเนี้ยอันนี้ก็ของตกแต่งของเมือง ของภาค Get Together เหมือนกันนะคะ ก็คือจะเป็นแบบเหมือนเกวียน แล้วก็มีต้นไม้วางอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมาก แล้วก็เข้ากับแบบคาเฟ่เรามาก เข้ากับสีพื้นมากเลยนะคะ ส่วนข้างหน้าเนี่ยตอนแรกอะเราอยากใส่ตัวน้ำพุนะคะ แต่ว่ามันใหญ่เกิน <laughs> ก็เลยเอาไว้ข้างหลังละกัน ส่วนตรงนี้ก็ใส่ป้ายร้านนิดนึงนะคะ ในน้ำเนี่ยรู้สึกโล่งไปก็เลยเอาละเอาบัวนะคะ เอาบัวมาวางซะหน่อยเพื่อความสวยงามนะคะ จริงๆอยากวางจระเข้อะไรเงี้ย หรือว่าเป็ดลงไปแต่ว่า บ่อก็น้อยอะเนาะ ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นบ่อบัวแล้วกัน <laughs> ส่วนตรงนี้ก็อย่างที่บอกก็คือเราจะทำเป็นแบบโซนปลูกต้นไม้ให้เจ้าของร้านเนี่ยมาปลูกต้นไม้เพื่อที่จะแต่งร้านตัวเอง ตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเอาพุ่มไม้มาวางตรงกระถางนะคะ ทำให้ดูแบบเหมือนปลูกจริงๆ สมจริงมากขึ้น ส่วนตัวตกแต่งก็เราก็จะใส่เป็น feel แบบ ปลูกต้นไม้มีถังน้ำมีที่รดน้ำแล้วก็มีสายยางนะคะ มีเก้าอี้นั่งพักให้หายเหนื่อยหลังจากปลูกต้นไม้นิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาโคมไฟนะคะมาวางนะคะ แต่งก็เป็นประมาณนี้ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันโล่งไป ก็เลยทำการอะไร ต้นไม้ต้องมาอันนี้ของภาค High School Year เหมือนเดิมนะคะเอามาวางไว้ให้ดูแบบ มีความปลูกต้นไม้จริงๆ มีต้นไม้แบบล้อมรอบของตัวคาเฟ่เลยนะคะ ก็คือวางสุบๆกันไปอย่างเงี้ยก็ดูรกแล้วพอได้ <laughs> หลังจากนั้นก็เนี่ยใส่จักรยานไงแบบเป็น feel แบบปั่นจักรยานมาจากบ้านมาคาเฟ่อย่างเงี้ย อันนี้เป็นของภาคDiscover University นะคะ ก็จะมีจักรยาน ส่วนอีกภาคหนึ่งที่มีจักรยานเหมือนกัน น่าจะเป็น Eco Lifestyle นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอาต้นไม้แบบที่มันร่มๆดีกว่า ดูเป็นร่มเงาประมาณนี้นะคะ ก็คือจะมีอีกโต๊ะหนึ่งซึ่งไม่มีตัวร่มนะคะ แต่ว่าเราจะให้อยู่ใต้ต้นไม้ไงนั่งแบบร่มๆตรงนี้แทนนะ เสร็จแล้วสำหรับข้างนอกต่อไปเรามาจัดข้างในกันดีกว่า ก็เรามาจัด layout นะคะ ก็จะมีห้องน้ำ2ที่ก็คือห้องน้ำที่อยู่ด้านใน แล้วก็ห้องน้ำที่สามารถเข้าได้จากด้านนอกนะคะ ส่วนข้างบนเนี่ยเราอยากทำเป็นบาร์ลับๆนะคะ ก็เลยแอบทำนิดๆหน่อยๆเป็นบาร์เล็กๆนะคะ ส่วน เราก็เลยย่อขนาดตัว บ้านลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่หลังคาไปหน่อยนะคะ แล้วก็ทำให้มันเหมือนประกบกันนะคะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นไปตกแต่งข้างในกัน ซึ่งข้างในเนี่ยเราอยากได้ feel แบบว่าเป็นสไตล์ vintage เพราะว่าเมืองนี้มันจะมีความเป็นทั้งยุโรปเก่าแล้วก็สไตล์ modern ใช่ไหมเราก็เลยอยากให้มันมีความ vintage เข้ากับเมืองนิดนึง ของตกแต่งก็จะเป็นแบบสไตล์ไม้ๆหรือว่าแบบของสะสมที่เราแบบเก็บสะสมมานะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ทำการจัดการหน้าต่างก่อนเนาะ อันนี้ก็คือหน้าต่างก็กินกับที่เราอุตส่าห์สร้างไว้ก็โอเค ย้ายนิดนึงนะคะทุกคนย้ายลงมาหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูซิเขาต้องการอะไรบ้างเอสเปรสโซ่บาร์อันนี้ก็คือมากับภาค Get Together นะคะ ก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหม มันจะมีแบบ ขายขนมด้วย แล้วก็ขายกาแฟด้วยนะคะ ซึ่งตัวเคาน์เตอร์เนี่ยมีความแบบ เหมือนปัจจุบันมากเลย <laughs> แต่ว่าตัวอะไรนะ ภาคนี้เนี่ยออกมาค่อนข้างนานแล้วนะทุกคน แต่ว่าเขาทำถึงอ่ะ เราก็แอบงงเหมือนกัน <laughs> ส่วนในข้างในร้านเนี่ยก็เห็นไหมเราก็จะเป็นสไตล์แบบไม่ได้เรียบร้อยมาก เป็นแบบปูนเปลือยๆเก่าๆนิดนึงนะคะ ส่วนไม้ก็เป็นแนวสีเข้มเนาะ ห้องน้ำเนี่ยก็คือเป็นกระเบื้องประมาณนี้ก็คือดูโบราณจริงๆ เป็นของ base game เลยมั้งคะ มีความแบบโบราณโบราณนิดหน่อย ส่วนเคาน์เตอร์เนี่ย ถ้าเป็นสไตล์เนี้ยนึกถึงใครไม่ได้เลยนอกจากเคาน์เตอร์ของ base game นะคะ ตัวนี้ก็คือสวยมาก โดยเฉพาะถ้าเป็นสีเข้มเนี่ยจะมีความ loft นะคะ สวยมากเลยนะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการตกแต่งนะคะ ใส่อะไรได้ใส่ให้หมดนะคะ เนี่ยเห็นไหม มันจะมีความแบบโชว์ชามเก่าๆเนาะ แล้วก็ตรงเนี้ยเราจะใส่เป็น เขาเรียกอะไรอะตรงผนังนะก็คือของ base game เลยนะคะ มีความแบบสีเข้ากันโดยไม่ได้นัดหมายทุกคน แล้วก็เราแอบเพิ่มตัวที่บดกาแฟนะคะ แล้วก็เครื่องชงกาแฟอีกอันหนึ่งเผื่อแบบคนเยอะไง คาเฟ่คนเยอะก็เลยเอามีสักสองไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการอยากใส่อะไรก็วางลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาจัดกันอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะเวลาหาของมันหายากอะทุกคน ก็เลย หาในโหมด decoration แล้วก็เห็นอะไรก็หยิบวางหยิบวางก่อนนะ แล้วก็ทำการจัดนะคะ อันนี้ก็คือเราจะทำการเอาทุกอย่างเนี่ยขึ้นมาไว้บน shelf นะคะ ซึ่งปกติมันจะไม่ snap เนาะ เราก็เลยทำตามคุณหมีมีนะคะ คุณหมีมีก็คือเอาของ Dream Home Decorator มาวางในระนาบเดียวกัน แล้วก็ลากทุกอย่างเนี่ยเข้ามานะคะ ใส่ม่านนิดหน่อย เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลย มีความแบบตกแต่งเหมือนใช้งานจริงๆอ่ะทุกคน เราชอบแบบมุมทำกาแฟมากเลยนะคะ อยากเอาซิมลองมาเที่ยวคาเฟ่นี้มากจริงๆนะคะ หลังจากนั้นทำห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรก็เป็นห้องน้ำที่มีแต่ชักโครกแล้วก็อ่างล้างมือเฉยๆนะคะ ซึ่งอ่างล้างมือจริงเนี้ยน่าจะเป็นของ Eco Lifestyle นะคะ ก็คือเป็นอ่างล้างมือแบบเหมือนทำขึ้นมาเอง <laughs> จริงๆมันเป็นอ่างล้างมือนอกบ้านเนาะ แต่เรารู้สึกว่ามันเข้ากับสไตล์ คาเฟ่นี้ดีนะคะ ก็เลยเอามาใส่ข้างในเลยนะคะ ใส่พรมนิดหน่อย หลังจากนั้นก็ copy ไปเลยค่ะ ทุกอย่างเหมือนกัน <laughs> เอาไปใส่เลยนะคะ เพื่อความรวดไวนะคะ แล้วก็ลบประตูที่มันซ้ำกันออก เปลี่ยนไฟนิดหน่อยนะคะโดยที่ไฟห้องน้ำเนี่ยใช้ตัวดีตัวเดิมเลยของ base game นะคะ แสงสวยไม่ต้องเติมอะไรเยอะนะคะ ส่วนไฟตรงนี้เนี่ยก็คือต้องเป็นอันนี้ค่ะ เพราะว่าเข้ากันมากไม่ว่าจะสีเหล็กหรือว่าสีไม้เข้ากันมากจริงๆ ส่วนมุมนี้เนี่ยเป็นมุมทางเข้าอ่ะ อันนี้ที่บอกก็คือเราจะทำเป็น feel แบบของสะสมเจ้าของร้านไง ไปเที่ยวมาหลายที่ก็จะมีแบบจานชามสะสมเข้ามาในตู้มาอวดลูกค้าซะหน่อยนะคะ ก็วางลงไป เป็นการตกแต่งเนาะ ส่วนตรงนี้เป็นมุมที่เราแบบเราชอบมากก็คือเป็นมุมนั่งอ่านหนังสือหรือว่านั่งทำงานอยู่แบบตรงริมหน้าต่างเงี้ยเนาะ เราก็เลยเอา shelf ตัวเดิมเลยที่ตรงเคาน์เตอร์บาร์นะคะ มาใช้เหมือนกันนะ แล้วก็จะทำการวางเก้าอี้ให้มันตรงระดับกับ shelf นะคะ ก็คือจะเห็นว่า shelf เนี่ยมันสูงกว่าตัวโต๊ะนะ อันนี้ก็เอามาจากคุณหมีมีซิมเหมือนกัน เป็นวิธีการวางแบบเก้าอี้ที่สามารถนั่งอยู่ตรง shelf ตรงนี้ได้นะคะ ก็คือเนี่ยลากมันให้ได้ระดับเดียวกันเนาะ ใครอยากรู้ trick เงี้ยไปตามคุณหมีมีได้เลย คุณหมีมีเนี่ยสอน trick เราไว้เยอะมากทำให้เราแบบแต่งบ้านสนุกขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถแต่งได้หลายรูปแบบมากขึ้นนะ ทีเนี้ยเหมือนเดิมค่ะ อยากแต่งอะไรก็คือเอาของมากองกองรวมกัน ส่วนตรงโต๊ะที่เราย่อลงไปเนี่ยทำการเอาทุกอย่างนะ ปิดเลยค่ะ เอามาซ่อนเร้นก็คือเอามาบังไว้ ปกปิดความที่ไม่เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลย เอา shelf ของ Dream Home Decorator นะคะ มาวางในระนาบเดียวกัน แล้วก็ลากของออกมากด alternate ตรงคีย์บอร์ด แล้วก็ลากเมาส์มาเลยนะคะทุกคน มันก็จะอยู่ในระดับเดียวกัน หลังจากนั้นก็ทำการตกแต่งภาพเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้ก็ของ base game น่ารักเหมือนกันนะคะ เหมาะสำหรับไปแต่งครัวเนาะ <laughs> เพราะมันเป็นแบบผลไม้อะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ตรงเนี้ยเห็นไหมเป็น feel แบบเดินทางไง มันก็จะมีแบบกระเป๋าเดินทางแบบสไตล์ vintage อะแล้วก็วางตัวเครื่องเสียง vintage นะคะ แต่งออกมาเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ ซึ่งเราชอบมุมนี้มาก อยากมาแบบมานั่งแบบทำงานหรือว่าเล่นเกมมุมนี้มากเลย นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโซนของตกแต่งนะ ประมาณนี้ แล้วก็ทำการเปลี่ยนไฟเนาะ เราก็ใช้ไฟห้อยอันนี้คือมันเข้ากันมากเลยทุกคน เป็นไฟที่มาจากภาค Paranormal Stuff Pack นะคะ จะเป็นไฟห้อยๆหลายๆอันแบบนี้ แล้วก็ทำการใส่นี้เลย เตาผิง Eco Lifestyle ต้องเข้าเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ที่มันเป็นรูปภาพเนี่ยมันเป็นทีวีเนาะ มากับอะไรนะ มันเป็นคิสหนึ่งอะจำไม่ได้แล้วอะอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็คือต้องเป็นโซฟานี้เท่านั้น มันเข้ากันมาก ตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมค่ะ ของตกแต่งนะคะ อันนี้ก็มากับผ้า get together เหมือนกัน ก็จะเป็นโซนวางแก้วชานะ ส่วนตรงนี้เราคิดว่าโอเค น่าจะเป็นโต๊ะนั่งจิบกาแฟทำงาน ซึ่งเราอะเลือกอะไรเก้าอี้ที่สีไม่เหมือนกันไง มีความ vintage ไหมแบบไม่ได้ตั้งใจซื้อมา แต่ว่าซื้อมาสีคล้ายๆกัน แล้วก็มาใส่นะคะ ใส่พรมนิดหน่อยตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้แอบตกแต่งต้นไม้นะคะ ใส่ไว้เป็นมุมทางเดินเข้าห้องน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ feel ดีมากเลยอ่ะ เราชอบมากเลยสำหรับคาเฟ่นี้นะคะ ถัดมาเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม มีความแบบจุดเทียน พอเป็นคืนเป็นไง มีความแบบสลัวสลัวเนาะ ซึ่งเราเนี่ยจะพาไปชมบาร์ลับๆที่อยู่ชั้น2กันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเข้าไปกันเลย นี่ก็จะเป็นบาร์ลับๆนะคะ ไม่ใหญ่เกินไป ซึ่งจะบอกอะไรทุกคนเราอะลืมอัด <laughs> ตอนเราสร้างเราแบบตั้งใจสร้างมากแบบตั้งใจมากจนลืมไป พอสร้างเสร็จมองปุ๊บ เอ้าไม่ได้อัดจออะทุกคนก็เอาภาพรวมไปก่อนแล้วกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็น feel ดีมาก อยากชวนเพื่อนมา hang out ที่บาร์นี้มากนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการ renovate ตัวคาเฟ่นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เรานะคะ ขอบคุณค่ะ